น้ำมาส่งให้ตา ก็ตาไม่มีน้ำกิน เดี๋ยวน้ำมาส่งให้ เอาขึ้นไปข้างบนเลย ยกขึ้นไปข้างบน แกจะลงมาเอายังไง เอา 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 ส่งคนละเล็ก มาส่งน้ำให้ตา ที่ล็อกก็ยังได้ไง ใครกลัวสาวมาหาแล้วล็อกประตู ดูล็อกประตู
กินข้าวแลงกับหยังเนาะ กุหลาบ
เอ้า ไอ้เอ็นบ่ มากับ
เปิด เปิด
ส่วนไอ้ลุยลาวก็บ่ว่างแหม ชวนมาก็บ่มา เป็นหยัง
เอาน้ำมาให้ตา 10 แพ็ค 10 แพ็คว่ะหลวงพี่เจง
10 ครับ
เอามา 10 แพ็ค
เอา ทำให้ฉันบอก
วันนี้จะไปกิจนิมนต์ ผ่านมาก็เลยเอาน้ำมาให้ตา
ว่าสิเอามาให้สองมื้อล่ะ ก็บ่เห็นจักเทื่อ
เก็บดีๆ นะขยะตาสม ทำความสะอาดหน่อย สะอาดดีอยู่ อ๋อ เราเอาปั๊มน้ำที่ไหนมาใช้
ก็บ่ฝากอ้ายมาเนาะ ฮู้จังซี่เอา
ปั๊มน้ำขึ้นมาเลยเหรอ
เออ มื้อเช้านี่ข้อยไปวัดน่ะ ข้อยสิให้ฟังไอ้เอ็น
ฮะ
แม่นหยังล่ะ
เอาลงไว้ตรงนั้นน่ะ ให้ตาสมยกมา จะไปกิจนิมนต์ครับ จะรีบไปกิจนิมนต์ฉันเพลข้างนอก ผ่านมาก็เลยเอาน้ำมาให้ตา ตาบุญธรรม 10 แพ็ค อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ สาธุ สาธุ ตายกไป ยกไปหมดเหรอ